สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับการรีวิว manga กันอีกครั้ง ซึ่งใน EP นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการ์ตูนที่มีชื่อว่า Bloody Monday นะครับ หรือชื่อภาษาไทยว่ารหัสมรณะของค่ายวิบูลกิจกันนะครับ อันนี้เป็นการ์ตูนเก่านานแล้วนะ แต่เป็นการ์ตูนที่ผมเคยคิดจะเอามารีวิวตั้งนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสสักที วันนี้ก็เลยจะเป็นคิวของ Bloody Monday นะครับที่เป็นการ์ตูนโปรดของผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Bloody Monday นะครับเป็นผลงานเขียนร่วมกันระหว่างอาจารย์เรียวมงนะครับที่เป็นคนแต่งเรื่องกับอาจารย์โคจิเมงุมินะครับที่เป็นคนวาดภาพลงตีพิมพ์นิตยสารนะครับโชเนนแมกกาซีนในปี 2007 นะครับเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับจนถูกสร้างเป็นละครซีรีส์คนแสดงถึง 2 ภาคนะครับ ซึ่งวิบูลกิจเนี่ยได้ลิขสิทธิ์ไปเมื่อปี 2010 นะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนั้นนะครับวิบูลกิจได้นำเนื้อหาของภาค 2 ตีพิมพ์ใน KC Weekly นะครับซึ่งเป็นนิตยสารรายสัปดาห์ของตัววิบูลกิจนะครับซึ่งแน่นอนว่าปิดตัวลงไปแล้วนะครับณปัจจุบันนะ Bloody Monday นะครับก็เป็นการ์ตูนแนวแอคชั่นสืบสวนแนวหักเหลี่ยมเฉือนคมนะครับเป็นเรื่องราวระหว่าง ทาคางิฟูจิมารุนะครับเด็กหนุ่มเจ้าของสมญานามว่าฟอลคอนนะครับแฮกเกอร์อัจฉริยะที่คอยแฮกระบบคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเดือดร้อนนะครับซึ่งต่อมาเนี่ย เขาก็ได้รับคลิปวิดีโอสังหารโหดในคืนวันคริสต์มาสนะครับพร้อมกับโค้ดลับว่า Bloody Monday จากริวโนสุเกะพ่อของตัวเขาเองนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องไปพัวพันกับกลุ่มโจรก่อการร้ายอย่างเต็มตัวนะครับเช่นเดียวกับคุณพ่อเขานะครับที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในฐานะอาชญากรอีกด้วยนะครับก็คือริวโนสุเกะพ่อของเขาเนี่ยก็ถูกกล่าวหาหรือว่าอาจจะถูกสงสัยนะครับเพราะว่าเป็นคนส่งคลิปการฆาตกรรมเนี่ยมาให้กับตัวพระเอกนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีคนแฝงตัวเข้าไปในโรงเรียนของฟูจิมารุนะครับพร้อมกับจับตาดูฟูจิมารุอยู่นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นสมาชิกผู้ก่อการร้ายที่หมายตาจะเอา Bloody X ไวรัสมรณะนะครับไปแพร่กระจายทั่วโตเกียวครับงานนี้ฟูจิมารุก็ต้องใช้ความสามารถในการ hacking เพื่อช่วยเหลือญี่ปุ่นให้พ้นจากภัยผู้ก่อการร้ายนี้นะครับโดยการได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐที่มีชื่อว่า Third Eye นะครับองค์กรที่คอยปกป้องกันความมั่นคงของประเทศนะครับรวมถึงมีเพื่อนของเขานะครับมาร่วมด้วยช่วยกันอย่างคุโจโอโตยะนะครับแล้วก็อาซาดะอาโออินะครับที่จะมาช่วยกันไขปริศนานะครับว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ก่อการร้ายที่ต้องการจะใส่ร้ายพ่อของเขานะครับ มันก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่า Bloody Monday เนี่ยจะมีทั้งหมด3ภาคนะครับแล้วก็ส่วนในภาคที่2เนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่า Pandora นะครับ ภาค2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากภาคแรก2ปีนะครับที่ฟูจิมารุพระเอกของเราเนี่ยจะต้องเข้าไปพัวพันกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มใหม่นะครับนามว่ากระสุนปีศาจนะครับที่กำลังวางแผนร้ายกะจะให้โตเกียวพินาศด้วยอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งงานนี้ ตัวริวโนสุเกะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของ Third Eye ก็ได้แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าวนะครับรวมถึงฟูจิมารุก็ต้องพบกับศัตรูแสนน่ากลัวอย่างปีเตอร์แพนนะครับที่มีความสามารถในการ hacking ไม่แพ้ฟอลคอนหรือว่าฟูจิมารุเลยนะครับซึ่งพระเอกเราเนี่ยจะสามารถหยุดผู้ก่อการร้ายได้หรือไม่นั้นคนอ่านอย่างเราๆก็ต้องรุ้นต่อไปนะครับในภาค2นี้นะ ส่วนในภาค3นะครับก็จะเป็นภาคสุดท้ายของเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากภาค2แค่ปีเดียวนะครับโดยรวมก็ยังคงมีเนื้อหาคล้ายๆกับ2ภาคแรก แต่ภาคนี้ฟูจิมารุเนี่ย เขากลับถอนตัวจาก กลุ่มหน่วยงานรัฐอย่าง Third Eye อย่างลับๆนะครับไปร่วมมือกับพรรคพวกของเจนะฮะ ซึ่งในการแฮกระบบปั่นป่วนบรรดานายกและผู้นำของแต่ละประเทศที่มาร่วมชุมนุมสังสรรค์กันเนี่ยครับเพื่อค้นหา และกระชากหน้ากากนะฮะ Storyteller บุคคลผู้อยู่เบื้องหลังความไม่สงบสุขของญี่ปุ่นและมนุษยชาติอย่างแท้จริงประมาณนี้นะครับก็คือ เหมือนว่าออกจากองค์กรนะฮะแล้วก็ไปตามหาตัวที่เป็น last boss ตัวสุดท้ายนะฮะในเนื้อเรื่อง การ์ตูนเรื่องนี้นะแม้จะเก่ามากแล้วนะครับแต่ก็สนุกมากๆนะในการ ที่เล่าเรื่องนะครับในภาพจำของผมเนี่ยคือมันจะอารมณ์คล้ายๆ Game of Thrones นะครับหรือว่า Walking Dead เลยที่อยู่ๆบางตัวละครเนี่ยก็อาจจะตายเอาดื้อๆนะครับหรือหันมาไล่ใส่แบบ ไม่ทันตั้งตัวนะครับเพราะว่าจะแบบซับซ้อนหักมุมหลากหลายตลบนะครับให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว้าวมากนะครับตอนที่ผมอ่านเนี่ยก็ เฮ้ยมันเป็นคนนี้จริงเหรออะไรประมาณนั้นนะฮะแม้จะกินเวลาถึง3ภาค ก็ตามนะครับแต่โดยรวมแล้ว Bloody Monday คือการ์ตูนดีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับภาพก็ สวยค่อนข้างสวยเลยแหละครับนะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ย สนใจก็ไปหาได้นะฮะกับ Bloody Monday น่าจะยังพอหาได้อยู่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ